โอ้ยครับ แบตเขาหมด เติมแบตให้เขาหน่อยจี
ยามค่ำคืนฉันก็เป็น sad boy ปล่อยฉันไปใช้วิธี bad boy เอาเป็นว่าฉันรัก
เต็มแล้ว
ใครไม่เป็น
เธอ เราเลิกกันปะ
รีบเหรอ
เออ
อิสระนะเว้ย ไม่หลอกหลังนี้มันนานแล้ว
โหลโหลเพื่อนเออร้านได้เอาหมดนี่สวนแล้วสวนแล้ว
ไม่
อุ้ย ขึ้นไปหน่อย ขึ้นไปหน่อย เอ้ยดีมือ
ลงไปไป
อุ้ย
คลิปหลุดคลิปหลุดคลิปหลุด เผื่อโดนทรมานร่างกายทรมานร่างกาย ตัดผมเหมือนเดิม Headshot
มึงสิสแตกอีกโดนบ่เหล่านั่นนะกูโทรหาไปยังเจ้าบ่รับ ฮะ โอ้ยกูบอกหนึ่งเขาแต่เศร้า กูบอกกอกน้ำให้น้ามึงเหตุไป เวียกบ่การงานบ่
เจอกูแน่ ฮ่า ไปไหนอะ
มาซื้อข้าวดิ
โอ้โห แล้วไปมึงก็ดูดิอะไรติดน้องติดหน้าหมดเลยเนี่ย เออ
อะไรอะ
ติดหน้าหมดแล้วมันน่ารักสุดๆจริงๆเลยว่ะ เออ ดีเพื่อนเราอะ น่ารักแฟนกูน่ารักมาก
ว่ามันต้องมีอะไรแน่ มึงมีพิรุธ
ไม่มีหรอก จะไปซื้อก็ไปด้วยแล้วก็ซื้อมาให้กูด้วยแล้วกัน
มึงไม่เคยสวีทว่ามันต้องมีพิรุธ
มึง โคตรน่ารักเลยว่า แม่งโคตรโชคดีมากจริง ที่ได้มึงเป็นแฟนเนี่ยโอเค ฝากซื้อฝากด้วยนะ
ซึมเป็นส้วมเลยนะไอ้สัส <laughs> เป็นไงล่ะเธอโนก็ทิ้งมาเจ็บไหมล่ะเธอ